ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะภายหลังจากมีรายงานว่าเขาป่วยติดเชื้อโควิด -19 เข้าโรงพยาบาลทหารวอเตอร์รีดไปค่ะเมื่อวันที่ 2 ที่ผ่านมาปรากฏว่าวันนี้วันที่ 4 ตุลาคมออกจากโรงพยาบาลแล้วแพทย์ผู้เชี่ยวชาญบอกเลยนะคะว่านี่เป็นการไม่ปฏิบัติตามกฎการควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกาและทรัมป์กำลังทำให้ผู้คนที่อยู่รอบตัวเขามีความเสี่ยงจะติดเชื้อโควิด -19 ตามไปด้วยค่ะนี่คือภาพขบวนรถของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐเป็นภาพแรกเลยนะคะที่ปรากฏต่อสาธารณชนภายหลังป่วยติดเชื้อโควิด -19 ด้วยการนั่งรถลีมูซีนกันกระสุนออกมาจากโรงพยาบาลทหารวอเตอร์รีดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมโดยระหว่างที่ผ่านกลุ่มผู้สนับสนุนทรัมป์ซึ่งสวมหน้ากากอนามัยโบกมือทักทายด้วยเชื่อว่าทริปสั้นๆของเขาในครั้งนี้หวังแสดงให้ภายนอกเห็นว่าอาการของเขาดีขึ้นแล้วภายหลังจากที่ทีมแพทย์ประจำตัวเขาได้ให้ข่าวที่สร้างความสับสนต่อประชาชนในช่วงสุดสัปดาห์ โดยการออกมานอกโรงพยาบาลครั้งแรกนับแต่การถูกส่งตัวเข้ารักษาเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมสอดรับกับคำแถลงของทีมแพทย์ของทรัมป์ที่บอกว่าทรัมป์เนี่ยอาการดีขึ้นอย่างน่าพอใจและอาจจะออกจากโรงพยาบาลได้ในวันจันทร์เพื่อกลับไปเฝ้าดูอาการต่อที่ทำเนียบขาวทรัมป์ใน วัย
And he and I were
74 ปีค่ะได้รับยาสเตียรอยด์
checking
เด็กซาเมทาโซน
that there was that momentary episode of high fever
ซึ่งปกติเนี่ยจะให้กับผู้ป่วยที่อาการรุนแรงที่สุดเท่านั้น
and that temporary in the saturation,
และเขายังได้รับยาต้านไวรัสแบบฉีดเข้าเส้นเลือดเรมเดซิเวียในคอร์ส
which
5 วัน นอกจากนี้ทรัมป์ยังถ่ายคลิปวิดีโอค่ะโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียหลายคลิปหวังเรียกความมั่นใจจากสาธารณชนแต่เขาก็ยังคงต้องอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการต่อไป ขณะที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเลยนะคะวิจารณ์การออกนอกโรงพยาบาลของทรัมป์บอกว่านี่คือการกระทำผิดแนวทางทางด้านสาธารณสุขของรัฐบาลกฎการควบคุมโรคเนี่ยทรัมป์ไม่สนใจเลยเขากำหนดให้ผู้ป่วยโควิด -19 ต้องแยกการกักกันโรคระหว่างการรับยารักษาและยังมีไวรัสที่สามารถแพร่เชื้อได้อยู่ในตัวเขาอีกเขายังทำให้การคุ้มครองของหน่วย Secret Service ตกอยู่ในอันตรายด้วย ขณะเดียวกันค่ะเจมส์ฟิลิปส์ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายเวชศาสตร์ภัยพิบัติมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันเปิดเผยว่าทุกคนซึ่งอยู่บนรถคันนั้นระหว่างที่รถขับผ่านไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องกักตัว 14 วันเพราะคนเหล่านั้นอาจจะป่วยอาจจะตายเพียงเพื่อแสดงละครทางการเมืองตามคำสั่งของทรัมป์นับว่าเป็นความวิกลจริตเป็นอย่างยิ่งนี่คือการวิจารณ์ที่รุนแรงเหลือเกินค่ะ